สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะไปดูโมดูลของ Gummy นะครับ ก็ Gummy เป็นตัวละครที่ ส่วนตัวแล้วผมใช้ค่อนข้างจะบ่อยประมาณหนึ่งนะครับ เวลาที่ไปลงด่าน ที่ต้องการ Defender ที่ heal ตัวเองได้แล้วไม่ต้องการ heal เยอะอะไรมาก ผมก็จะ ประหยัด cost ลงโดยการใช้ Gummy แทนนะ แล้วก็ในโหมด IS เนี่ยหลายๆครั้งก็มีหยิบ Gummy มาใช้นะครับ ก็เลย คิดว่าน่าจะเป็น ตัวเลือกที่ดีที่ผมจะอัพ โมดูลตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ มาดูกันที่ โมดูลนะครับ พูดนิดนึงคืออย่างที่ หลายๆคนอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ คือ Arknights เนี่ย เร่ง patch แบบโคตรเร่งแบบไปโคตรเร็วเลยผมก็ปั้นไม่ทันแล้วเอาจริงๆคือผมปั้นไม่ทันแล้ว ผมก็เลยต้องเริ่มจะต้องเลือกปั้นแล้วว่า ตัวไหนมาก่อนตัวไหนมาหลัง แต่สุดท้ายแล้วก็จะพยายาม ทำให้ครบนั่นแหละนะ ก็ อดทนหน่อยแล้วกัน ใครรอดูตัวอะไรอยู่ก็พิมพ์บอกได้นะ เดี๋ยว ก็ถ้ามีคน request แบบขอเยอะๆก็ผมอาจจะข้ามไปปั้นตัวนั้นก่อนอะไรเงี้ยนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ความสามารถของโมดูลนะครับ โมดูลก็จะบวก stat เนาะจะมีเพิ่ม max HP แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แต่ทีนี้มันจะมีความสามารถตรงนี้เพิ่มขึ้นมา เมื่อ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ HP ต่ำกว่า 50% นะครับ จะทำให้ heal แรงขึ้น ได้รับ heal มากขึ้น 15% นะ ก็จะมีตรงนี้ถ้าอัพเลเวลของโมดูลนะครับ แน่นอนว่าเพิ่ม stat เดิมตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีความสามารถตรงนี้เพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือเพิ่มโอกาสติด stun เวลาโจมตีนะครับ เดิม สูงสุดจะอยู่ที่ 18% อันนี้คือ potential เต็มเนาะ เพิ่มมาเป็น 23 แต่ว่าจะมีเพิ่ม stun มาด้วยจาก 1 วินาทีเป็น 1.5 วินะครับ รวมทั้งถ้าเกิดอัพเป็น โมดูลเลเวล3ก็ตรงนี้จะได้เป็น 26% สูงสุดนะครับ แต่ไอ้วินาทีนี้ไม่เพิ่มแล้วนะ วินาทีนี้คือคงที่อยู่ที่ 1.5 นะครับ แล้วก็เพิ่ม stat อะไรพวกนี้ ซึ่ง ส่วนตัวผมคงยังไม่อัพดีกว่านะครับ รู้สึกว่ายัง ไม่ได้จำเป็นจะต้องอัพขนาดนั้นทีนี้มาดูกันที่การปลดล็อก นะครับ การปลดล็อกเนี่ยก็ mission แรกให้ใช้ skill 2นะครับของ Gummy ให้ครบ 6 ครั้งก็คือสะสมไปเรื่อยๆ อันนี้ผมก็แนะนำให้ว่าเวลาไปลงด่านฟาร์มอะไรเงี้ยหยิบ Gummy ไปด้วยไปกด skill เล่นๆให้มันผ่าน mission แรกไปนะครับ ส่วน mission ที่2นะครับให้ลงด่าน 4-2 ทำให้ได้ 3 ดาว โดยที่ Defender ตัวเดียวที่ลงในด่านได้ต้องเป็น Gummy เท่านั้นนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวจะพาไปดูไปลงดูว่า 4-2 เป็นยังไงนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้น มาที่ด่าน 4-2 นะครับ ขออนุญาตเป็น practice เหมือนเดิมนะครับ ทีมที่ผมใช้คือ lean อย่างนี้เลย แต่ว่า ใคร เข้าใจว่าหลายๆคนก็เหมือนเดิมนะครับ ใครหลายๆคนอาจจะตัวละครอาจจะมีไม่เท่าของผม เพราะงั้นผมบอกเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ว่าด่านนี้เป็นยังไงนะไปดูกันนะครับ skill ไม่ fix นะครับ คือ skill จะใช้ skill ไหนก็ได้ อันนี้ผมหยิบ skill 2มาให้ดู เพราะว่าเผื่อใคร นึกไม่ออกว่าจะ ฟาร์มด่านไหนอะไรเงี้ย อาจจะมาลงด่านนี้ซ้ำๆเพื่อเก็บ mission แรกไปเลยก็ได้นะครับ ก็เลยหยิบ skill 2มา ไปเริ่มกันเลย ตรงนี้นะครับ ผมก็จะลง Gummy ก่อนเลยครับ แล้วก็อย่ารีบใช้ skill นะครับ เพราะ skill 2เนี่ย ตรงนี้ผมเอา Mountain อุดนะครับ เอา Mountain อุดไปเลย ตรงนี้คือไม่สนใจแล้วนะครับ ปล่อย Mountain จัดการ Gummy พอใช้ skill 2แล้วเนี่ยจะหยุดโจมตีจะทำให้มอนหลุดได้นะครับ เพราะมอนมันไหลมาเรื่อยๆ มันจะมาออกันเยอะเกินไปนะครับ ต้องให้ Gummy ตีไปก่อน แล้วก็ ทีนี้ผมก็จะเอา อีฟรีดลงนะครับ แล้ว Gummy กด skill เล่นได้เลยนะครับ ตรงนี้ Gummy กด skill เล่นได้เรื่อยๆแล้ว เพราะว่ามีอีฟรีดจัดการ
お前の叫びなんて誰にも届かねえよ。
ทีนี้สำหรับใครที่ตัวละครไม่ได้เท่านี้ก็ มันจะมี2เส้นทางนะครับ อันนี้จะมีเส้นทางหนึ่งที่มันวิ่งมันเดินอย่างเงี้ยนะครับ อีกเส้นทางหนึ่ง ก็คือตรงที่ Mountain อุดอยู่เนี่ย มันจะเดินมาทางนี้ ขึ้นตรงนี้นะครับ
てか、
แล้วค่อย
いてえのか？
เข้ามาตรงนี้ นะ ซึ่งเข้าใจว่ามันน่าจะมีแบ่งมาฝั่งนี้ด้วยนะ แต่ว่า ปกติแล้วเวลาเล่นด่านเนี้ยเขาจะอุด ช่องนี้นะครับ แล้วก็อุดช่องบนตรงนี้
もっと声を上げろ！
คือจะแบ่งกันอุด2ช่อง ได้นะครับ จะได้ลดภาระของ Defender ลง ก็ เงื่อนไขมีเงื่อนไขเดียวเลยคือเอา Defender
お前の叫びなんて誰にも届かねえよ。
เป็น Gummy ได้ตัวเดียวที่เหลือคุณยัดอะไรมาก็ได้ ซึ่งจะแนะนำว่าเน้นเป็นตัวที่ยืนบนทำ damage ได้นะครับ แล้วก็เอาตัว heal มา ประมาณหนึ่งเพราะว่ามันมีตัวเวทยิงไกลนะครับ ตัวเวทยิงไกลจะเป็นตัวปัญหาพอสมควร
お前の叫びなんて誰にも届かねえよ。
แล้วก็
こんなゴミくず全部燃やしちまおうぜ。
มี medic ช่วย heal
あったまんぞ。
ไม่ให้ตัว damage ตายอะไรเงี้ยนะครับ เอาตัวอื่นมาบล็อกทางแทน Defender หาตัวที่ทำ สามารถอุด ป้องได้ตัวที่ไม่ต้องเป็น Defender อาจจะเป็น Vanguard บล็อก2นะครับ อาจจะเป็นการ์ดบล็อก3อันนี้สุดแล้วแต่นะ ก็อยู่ที่ว่าคุณมีตัวละครอะไรบ้างนะครับ ก็เอามาอุดได้ ที่เหลือก็ อยู่ที่ คนเล่นแล้ว อยู่ที่พวกคุณแล้วนะครับ อ่ะก็เอามาลงให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ